วตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโร ปิตมนัง คติอันทภูตังปัญญาปัฏฐิปัสสลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทัง เตนะเถระพุทธเขนะธรรมาปยันโต อิโทปเตสวิธินาชิตวามุนินโทวิริยาปารมีสัมปันโน วิริยาอุปปารมีสัมปันโน วิริยาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาสัจจาปารมีสัมปันโน สัจจาอุปปารมีสัมปันโน สัจจาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะเมตตา ปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบ กขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมิ
สาธุ นะครับ อ๋อเอาใส่นี่แล้วกันครับเจเหรอ เป็นเต้าหู้เหรออาหารเข้ามา อ๋อครับ
ถ้าถามว่าทำไมอร่อย
ครับ
อันนั้นเจเหรอพี่ ค่ะแต่ใส่เนื้อปลา ปลากายเจค่ะอ๋อ
คุณนี้จะร้อนไหมคะเนี่ยลองหน่อยไหมคะ
ยังไม่ร้อน
อันนี้ใช่เลยอ๋อ
ไก่ไก่
ไม่ต้องเยอะนะคะพี่น้อยหนึ่งก็พอ นิดนึง แม่ชีเร็วหน่อยค่ะเพราะเราฉันข้าวค่ะค่ะ แล้วก็เอานั้นคนค่ะ
จ้า
กินแล้ว
อิมานิ มะยังภันเต จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ ขอเชิญพระท่าน สตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขีทีพายุโกภวะภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง เอาละสั้นๆย่อๆแล้วเรากราบพระพร้อมๆกันเนาะ สัมพุทโธ ภะคะวัง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอเชิญพระท่านคุณนฤทธิ์เดชมาเชิญมารับของที่ระลึก